สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดี อันนี้ผมก็ ถ่าย จากมุมบนบ้านนะฮะ ถ่ายจากมุมบนบ้านนี้นะครับ เฮ้ อ่า พอดีมองลงไปเมื่อกี้เห็น อ่าเม็ดข้าวนะ ตรงนี้เนี่ยข้าวเริ่มเป็นรวงแล้ว น่าจะสักพักน่าจะได้เกี่ยวแล้วนะครับเนี่ย สีกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่ โน่นนะคุณปุ้ยก็อยู่ที่ลานกันแล้วนะครับโน่น นี่คือมุมหลังบ้านของกระผมนะฮะ ส่วนข้าวด้านโน้นก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ ด้านบน เกี่ยวไปนานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างก่อน พอดีเห็นมุมนี้มัน มองลงไปเมื่อกี้มันสวยดีนะครับ สบายตาก็เลย อยากถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมเนาะเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างเลยครับเดี๋ยว โอ้ เอาจริงก่อน เตรียมตัวไปทำงาน เตรียมตัวไปทำงานเข้าห้องน้ำห้องถา นี่คือข้างล่าง ฝนไม่มาสักพักหนึ่งเลยนะครับฝน ฝนไม่ตกสักพักหนึ่งนะ นี่ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเห็นไหมเอ่ย ว้าวสดใสขนาดเลย อืม เดี๋ยวผม นี่เข้าไป ทำธุระในห้องน้ำสักครู่นะฮะ มาวาบมาอย่างไว จากอยู่ห้องน้ำ เตรียมเดินทางไปทำงานกันก่อนนี่ ปล่อยไหลไปเลยเพราะบ้านผมมันเป็นเนิน ประหยัดน้ำมันนี่ ไง ดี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  ดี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 โอ้ my god โมโต้ นอนหลับ ดี โอเค โอเคฟงกาแฟก่อน ก่อนไปทำงานดูพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ อู้ อืม เป็นกาแฟซิกิวัน โอ้โห ชุดอะไรของคุณนี่เลื่อมลาบทรงผมอะไรนี่
สวัสดีค่ะ
หน้าตา ยังบ่สดใสเลย ตื่นกาแฟแล้วก็จะไปวันนี้ตื่นสาย เมื่อวานลุยเหนื่อย ร้อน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  มาครับ อาหารเช้าวันนี้ คุณปุ้ยก็ เตรียมอาหารเช้ามาให้แล้วแต่ว่า ผมขอแบบด่วนๆ ขออาหารแบบจานด่วนนะครับ <laughs> จัดแต่เช้านะฮะเพราะว่า ตื่นสายจะไปทำงานแล้วกินสักหน่อย อืม อืม เดี๋ยวเราไปลุยงาน ตะเกียบพลาสติกกีบยาง อืม กินรสหมูสับกินรสเผ็ดไม่ได้จนเช้า ท้องไม่ค่อยดี อืม ครบเซตแล้ว กาแฟข้าว โอเค อิ่มเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจะ เดินทางโอ้เพลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปทำงานนะครับ อ่ามาครับ ไปทำงานกัน เดินทางไปทำงาน ฮึบ ออมเครื่องก่อน <laughs> มองหน้าทำไมมุตุ วอร์มเครื่องก่อนเช้าเช้าเครื่องร้อน หลับได้หลับดีนะ โอเคปล่อยมือได้ละ ไปครับ โอเคนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ